ครับกฎข้อที่ยี่สิบนะครับ เอออย่าผูกมัดตัวเองกับใครนะครับ เอออย่าเพิ่งรีบร้อนไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ เออยกตัวอย่างเช่นนะครับ เออ <coughs> เออ เหมือน เออ เวียดนามแล้วกัน อันนี้ตัวอย่างชัดเพราะเศรษฐกิจเขาดีช่วงนี้ เออเวียดนาม จะไม่เออ เออจะไม่ผูกมิตรกับสหรัฐเกินไป แล้วก็จะไม่ผูกมิตรกับจีนมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบ จะไม่แสดง เอ่อให้เห็นว่าแบบเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยครับเออเพื่อเพื่อ สร้างอำนาจต่อรองนะครับ แล้วก็เพื่อเอ่อ เอ่อเศรษฐกิจเพื่อการค้าขายการลงทุนเอ่อให้สหรัฐเข้ามาลงทุนในเวียดนามได้ให้ จีนเข้ามาลงทุนในเวียดนามได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบ เออ balance นะครับ หมายถึง balance อำนาจให้ให้ดีครับเอ่อจุดยืนวางตัวให้ถูก ถูกจุดอะไรเงี้ยครับแบบ ก็เพื่อผลประโยชน์ของประเทศเวียดนามเองอะครับ ก็ประมาณนี้ครับ